ถึงฉันรักเธอเท่าไร
โอ้ยโอ้ย นี่จะขยันหางานหาการให้พวกเราทำกันไปถึงไหนวะเนี่ย ตอนเช้าก็อยากจะกินของแพงๆหรูๆพอตอนเย็นก็ควางขวดโหลยาดองแตกอีกละ นี่นอกจากจะชอบหาเรื่องชวนทะเลาะแล้วยังขี้ขโมยเนี่ยยังจะมีอะไรแผลงๆอีกไหมวะเนี่ย
นี่ฉันจะบอกอะไรให้นะคุณรองเนี่ยเธอเป็นคนซื่อเธอเป็นคนไม่เสแสร้งเธอคิดอะไรก็พูดออกไปอย่างนั้นแต่คุณปานน่ะเธอรับไม่ได้เองต่างหาก
นี่อีติ้ง อีคิดค่ากิ้งก่าได้ทองแกนี่เหมือนนายแกไม่มีผิดเลยวะเนี่ยแกมีสองตาเนี่ยแต่ตื่นตาแกบอดว่ะแกดูไม่ออกจริงเหรอวะว่าคุณรองเนี่ยมันยาสาไถขนาดไหน
ทำไม อีไส้
ทำไม
ยังไม่หยุดว่าคุณรองอีกนะ
ก็
คอยดูนะฉันน่ะจะฟ้องคุณรองให้ฉีกหัวแกออกจากบ้านไปเลย
อ๋อนี่ก็ลองดูสิฉันก็จะฟ้องคุณปานเหมือนกันว่าแกพูดว่าอะไรระวังเถอะ
ทำไม
แกจะถูกเทหัวออกจากบ้าน
อีไส้เล่นแรงเหรอ
อ๋อนี่แกจะเล่นอะไรเนี่ยโอ๊ยเฮ้ยแกคิดว่าแกมีคนเดียวฉันก็มีเหมือนกัน เอาสิเอาสิ อ้าทำไมทำไมแกคิดว่าแก
อะอะไรกันเนี่ย
ทำไมบอกกันแล้ว
นี่อะไรกันโอ๊ยตายแล้วอย่าเพิ่งโอ๊ยหยุดนะหยุดอะไรกันนี่พอพอกันทีนี่มันเรื่องอะไรกันมันเรื่องอะไรกัน
ก็มันนะป้ามันมาว่าคุณรองอ่ะ
ก็มันมาว่าคุณปานก่อนนะคะป้า
อ่ะพี่เอาพอได้แล้วฉันบอกให้หยุดต้องหยุดเลยนะ เจ้านายเราเนี่ยนะเขาจะดีจะเลวยังไงเขาก็เป็นเจ้านายของพวกเรา เขาจะเป็นยังไงมันก็ไม่ใช่ธุระของพวกเองเลยลำพังเจ้านายน่ะทะเลาะกันนะข้าก็จะปวดหัวแตกอยู่แล้วเองยังต้องมาตีกันอีกเหรอฮะจะให้ข้าปวดหัวอีกเหรอหยุดเดี๋ยวนี้นะ
แต่แต่แต่มันเอามาว่าเอาว่าแกว่าคุณ
เอาไม่ ยังไม่พอยังก็
เหรอ
ก็มันไม่หยุดนะป้า
หยุดฉันบอกว่าให้หยุด
เข้ามาในห้องฉันทำไม
ผมอยากจะมาคุยกับคุณเรื่องคุณแม่ผม
ฉันไม่มีอะไรจะพูดด้วยแล้วไม่รู้หรือไงว่าการที่เข้ามาในห้องคนอื่นแบบนี้มันไม่มีมารยาท
ผมขอโทษนะที่ถือวิสาสะเข้ามาในห้องคุณแบบนี้ แต่คืนนี้ผมคงนอนไม่หลับแน่ถ้าไม่คุยกับคุณให้รู้เรื่อง คุณแม่ผมเป็นภรรยาของคุณพ่อ และท่านก็เป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งในบ้านหลังนี้ ผมต้องการให้คุณ เคารพแล้วก็รู้จักเกรงใจท่านบ้าง
ใครที่ทำตัวเหมาะสมกับความเป็นผู้ใหญ่ฉันให้ความเคารพแล้วก็เกรงใจอยู่แล้ว แต่ถ้าใครที่มันทำตัวไม่สมกับเป็นผู้ใหญ่ ฉันก็ไม่จำเป็นจะต้องฝืนใจ
ผมรู้จักคุณแม่ของผมดีนะ ท่านไม่ใช่คนที่ระรานใครก่อนโดยไม่มีสาเหตุ และการที่คุณสาดยาดองใส่คุณแม่ผมแบบนั้น ผมถือว่าเป็นการกระทำที่ป่าเถื่อนมาก
แต่แม่ของคุณมาด่าแล้วก็มาตบฉันก่อน หรือว่าไอ้การที่พวกผู้ดีเขาพูดจาเหยียบย่ำคนอื่นแบบนี้ มันไม่ป่าเถื่อน ถึงฉันจะเป็นเด็กบ้านนอกนะ แต่ฉันก็สู้คน แม่ฉันก็สอนไม่ให้ฉันยอมใคร แล้วถ้าแม่ของคุณมาด่ามารังแกฉันอีกแล้วก็ ฉันก็จะตอบโต้กลับไปเหมือนเดิมนั่นแหละ โอ๊ย
ผมขอเตือนคุณไว้ก่อนเลยนะ ถ้าคุณคิดทำอะไรแม่ผมอีกแล้วก็ ผมจะ
จะอะไร จะอะไร จะทำไมฉัน ฉันก็ไม่ยอมให้คุณทำฉันฝ่ายเดียวเหมือนกัน
ทีแรกผมนึกว่า ผมคงจะเข้าใจผิดอะไรเกี่ยวกับตัวคุณไปบ้างนะ แต่ตอนนี้ผมชักจะมั่นใจแล้ว ว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ร้ายกาจจริงๆ ผมถามหน่อยเถอะ ไอ้เรื่องที่คุณโกหกทั้งหมดที่เล่าให้คุณพ่อฟังเนี่ย แล้วเรื่องที่คุณเป็นลูกของคุณพ่อเนี่ย คุณโกหกด้วยหรือเปล่า
เฮ้ย
นี่เลย
เฮ้ยจะบ้านี่
คุณเก่งนักใช่ไหม คุณเก่งนักใช่ไหม
เฮ้ยไม่เอาเฮ้ยนี่เฮ้ยช่วยด้วยใครอยู่ข้างนอกวะไปเลยนะเฮ้ยนี่หมายไป
กลัวอะไรอ่ะ กลัวอะไร คุณทำร้ายผมเนี่ยผมไม่ว่าอะไรหรอกนะ แต่ถ้าคุณคิดจะทำอะไรแม่ผมอีกแล้วก็ ผมไม่ปล่อยคุณไว้แน่
อีบ้า
ตาศูนย์ ตาศูนย์นี่เกิดเรื่องใหญ่แล้วลูกเกิดเรื่องใหญ่แล้วนี่แกรู้ข่าวใหม่ล่าสุดหรือยัง
ข่าวอะไรครับแม่ หุ้นบริษัทตกเมื่อไงครับ
นี่หุ้นตกแม่ยังไม่ตกใจขนาดนี้เลยนะ ก็คุณลุงรังสีของแกนะสิตอนนี้ทั้งรักทั้งหลงอีนางเด็กหลังรองนั่นน่ะ จนมีเรื่องนะทะเลาะกันยกใหญ่เลยกับอีนางคุณปานน่ะ
เด็กผู้หญิงที่อ้างตัวว่าเป็นลูกของคุณลุงลังสีนั่นแหละครับ จะเอาชนะน้าปานได้
ก็ใช่นะสิแต่แม่ว่านะอีนางคุณปานเนี่ยมันฉลาดเป็นกรดยังไงยังไงมันก็ไม่ให้อีเด็กบ้านนอกเนี่ยขึ้นไปเหยียบอยู่บนหัวมันหรอก คราวนี้นะเชื่อแม่ที่จะสูญอีนางเด็กบ้านนอกนั่นน่ะเสร็จแน่แน่
ไอ้เด็กบ้านนอกนั่นน่ะ มันอาจจะเป็นเด็กหัวอ่อนก็จริงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขามีกุนซือเก่งๆอย่างผม เขาอาจจะเอาชนะน้าปานได้นะครับแม่
เพียงศูนย์ แกจะไปยุ่งกับเขาทำไมอ่ะเรื่องของครอบครัวเขานะไม่เกี่ยวกับเราสักหน่อยเลย ถึงแม่แกเนี่ย จะเคยเป็นสุริยาทิตมาก็จริงนะ แต่ตอนนี้แกก็ใช้ยงธนาสารของพ่ออยู่นี่นา
พ่อครับ คุณลุงลังสีเนี่ยไม่เคยมีลูกแถมมีลูกก็ไม่ได้แล้วด้วย อยู่ๆมารู้ว่าตัวเองมีสายเลือดที่แท้จริงอยู่อีกหนึ่งคน เผลอๆเขาจะหลงจนโงหัวไม่ขึ้นนะครับยอมยกสมบัติให้ทุกอย่างก็เป็นไปได้ เลือดเนี่ย มันย่อมข้นกว่าน้ำลูกแท้ ยังไงมันก็ต้องได้เปรียบไอ้ลูกเทียมนั้น และถ้ายายบ้านนอกนั้น เขี่ยน้าปานกระเด็นออกจากบ้านได้ ไอ้ลูกเลี้ยงนั้น มันก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันแหละครับ
แล้วแกจะไปได้อะไรฮะแกคิดเหรอว่าไอ้ส่วนแบ่งนั้นมันจะตกมาถึงเราถึงแม้ว่าอีนางเมียกับไอ้ลูกเลี้ยงนั้นน่ะมันกระเด็นออกไปแล้วลูกจริงๆเขาก็ยังอยู่ยังไงเขาก็ต้องได้สมบัติทั้งหมดไปอยู่ดี
ทำไมจะไม่ได้ล่ะครับแม่ ถ้าผมหลอกไอ้เด็กบ้านนอกนั้น แต่งงานกับผมได้ ผมจะได้ทั้งตัว ทั้งสมบัติ สบายไปทั้งชาติสิครับ
เฮ้ย โอ้ยลูกแม่นี่อัจฉริยะจริงๆเลยลูกเก่งมากลูกแม่
พอเถอะนะ ของไม่ใช่ของเราอ่ะ แกอย่าไปยุ่งกับเขาเลยอ่ะ
เนี่ยเงียบไปเลยนะตาศูนย์แกไม่ต้องไปฟังพ่อแกเลย น้ำขึ้นไม่รู้จักรีบตัก ฟังแม่นะลูก รีบไปจับอีนางเด็กมันนอกนั้นให้อยู่หมัดเลย แล้วสมบัติพันล้านของสุริยาที่จะไปไหนเสีย
ถึงฉันรักเธอเท่าไร ถึงรักเธอมากเท่าไร แต่เราคงไปไม่